มาแล้ว
และณบัดนี้
คุณวิมลค่ะ คุณวิมล
คุณวิมล ยืนเทร่ออยู่บนเวทีแล้วครับ เริ่มแล้ว เสียงปรบมือเชียร์จาก ครอบครัวและทีมงานครับ นี่โอ้โหเปิดฉากมาเสียงแอกมาก่อนเลยครับ นี่ ให้ผมหยุดพูดนี่เพื่อให้ท่านฟังเสียงแอกครับกรรมการก็ฟังไปด้วยนะครับนี่ ลีลาง่ายๆนิ่มๆครับ เขาเป็นพ่อบ้านดูๆเนี่ยครับอาจจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนนี่แหละครับ <laughs> นั่น คงไม่ใช่นักการเมืองเนาะ นี่ นี่ให้ท่านฟังเสียงแอกกัน ต่อไปเราคงจะมีไมโครโฟนติดผู้ที่จะแกว่งแอกครับในปีหน้า เวลาแกว่งแอกไปปั๊บไมโครโฟนอยู่ใกล้ๆแอกมันก็จะดังออกลำโพงด้วยครับ ปีหน้าครับปีหน้าต้องมีอย่างนั้นครับ ปีนี้ให้ฟังสดๆครับ นี่คือลีลาของ
คุณวิมล กุยรัมย์
คุณวิมลกุยรำครับ นี่อ้าวครับ ลีลานิ่มๆแต่เสียงแอกมั่นคงครับ นี่ เสียงแอกมั่นคงมากครับ นานหมดเวลาขอเสียงปรบมือสำหรับคุณวิมลครับโอ้โห พันมือนะครับอะไรเป็นพันมือ <laughs> โอ้แกว่งไปแกว่งมานะครับมีการพันนิ้วมือไปด้วยแต่ก็ทนจนจบครับ โอ้โหถ้าอีก1 นาทีจะน่าจะเป็นลมเลยอ้าวมีคนไปรับโอ้โห